การศึกษาพระพุทธศาสนาในรูปแบบมหาวิทยาลัยเกิดขึ้นครั้งแรกที่นาลันทาแห่งชมพูทวีป ซึ่งปัจจุบันคือประเทศอินเดียสำหรับประเทศไทยดินแดนสุวรรณภูมิที่ได้รับพระพุทธศาสนาต่อจากประเทศอินเดีย จนกระทั่ง มีการสถาปนาการศึกษาพระพุทธศาสนาขึ้น ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ที่ทรงย้ายโรงเรียนสอนพระปริยัติธรรม จากวัดพระศรีรัตนศาสดาราม มาสถาปนาเป็น มหาธาตุวิทยาลัยที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ และต่อมา ในวันที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า มีพระบรมราชโองการเปลี่ยนนามใหม่ว่ามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เพื่อให้เป็นสถานศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูงสำหรับพระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ การศึกษาของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยตามพระราชประสงค์ของรัชกาลที่ห้าในรูปแบบมหาวิทยาลัยสมัยใหม่ เปิดดำเนินการเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ โดยการริเริ่มของพระพิมลธรรม ช้อยฐานะทัตตเถระ อธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุรูปที่ สิบห้า โดยเปิดสอนคณะพุทธศาสตร์ เป็นคณะแรก ตามด้วยคณะครุศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยได้พัฒนาการสอนและการบริหารภายในองค์กร เข้าสู่ระบบสากล โดยมีอธิการบดี เป็นผู้บริหารสูงสุด จนกระทั่งในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง มหาเถรสมาคม ได้ออกคำสั่งมหาเถรสมาคมรับรองสถานภาพของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยให้เป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งคณะสงฆ์ไทย และในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด รัฐสภาได้ตราพระราชบัญญัติกำหนดวิริยฐานะผู้สำเร็จวิชาการศึกษาพระพุทธศาสนา มีผลเป็นการรับรองศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญาตรีของมหาวิทยาลัย ต่อมาเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ รัฐสภา ได้ตราพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีผลให้มหาวิทยาลัย มีสถานภาพเป็นนิติบุคคล และเป็น มหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ เนื่องจาก สำนักงานใหญ่ที่วัดมหาธาตุมีความคับแคบมหาวิทยาลัยได้จัดสร้างสำนักงานในสถานที่แห่งใหม่ณ ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อเป็นศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนาของโลก ตามปรัชญาที่ว่า ศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนา บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ พัฒนาจิตใจและสังคม มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครราชสีมา ได้สถาปนาขึ้นครั้งแรกณที่วัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหาร ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โดยมีพระเดชพระคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนี เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกเจ้าอาวาสวัดจักรวรรดิราชาวาส ได้ปรารภว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นจังหวัดนครราชสีมา มีความเหมาะสมมากที่จะจัดตั้งวิทยาลัยสงฆ์ เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ สภามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมีมติให้วิทยาลัยสงฆ์นครราชสีมา เป็นวิทยาเขตนครราชสีมา โดยมีพระธรรมวิสุทธาจารย์ เจ้าคณะภาค สิบเอ็ด เจ้าวาดวัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหาร เป็นประธานสภาวิทยาเขตรูปแรก และมีพระศรีหราชสมาจารมุนี เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา เน้นรองอธิการบดีวิทยาเขตนครราชสีมา และได้ย้ายมาตั้งที่ตำบล หัวทะเล อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยได้รับความเมตตาอนุเคราะห์จากพระเดชพระคุณ พระเทพวิทยาคม หรือหลวงพ่อคูณปริสุทโธ เจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ และสาธุชนผู้มีศรัทธา ได้ทำการก่อสร้างอาคารเรียนสองหลังคือ หนึ่ง อาคารพระเทพวิทยาคม สอง อาคารหลวงพ่อคูณปริสุทโธ
ด้วยกันประดุงมุ่งหมายเทิดธรรม ตามพระปณิธานในเชิงเชี่ยวชาญพระพุทธศาสตร์ ราชมหาจุฬา
ได้เปิดการเรียนการสอนตามลำดับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เปิดดำเนินการศึกษาคณะพุทธศาสตร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เปิดดำเนินการศึกษาคณะมนุษยศาสตร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เปิดดำเนินการ ศึกษาคณะครุศาสตร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เปิดดำเนินการศึกษาคณะสังคมศาสตร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เปิดดำเนินการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรการบริหารกิจการคณะสงฆ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เปิดดำเนินการศึกษาหลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิตสาขาการจัดการเชิงพุทธ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เปิดดำเนินการศึกษาหลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เปิดดำเนินการศึกษาหลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิตสำหรับคฤหัสถ์วิชาเอกพระพุทธศาสนาและวิชาเอกการปกครอง และได้ขยายการศึกษาไปยังวัดชัยภูมิวนาราม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ
ชาวมหาจุฬานบนอมบูชา มหาจักริน เทิดองค์ภูมินทร์มหาราชาจุฬาลงกรณ์
กิจกรรมต่างๆที่ทางมหาวิทยาลัยได้จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความรู้ให้แก่นิสิต ภาควิชาการทางมหาวิทยาลัยจัดโครงการแข่งขันทางวิชาการ ภาษาไทยเพื่อให้นิสิตมีความชำนาญในการใช้หลักภาษาไทย และแลกเปลี่ยน วัฒนธรรมการเขียน กับโรงเรียนต่างๆ
ปณิธานในเชิงเชี่ยวชาญพระพุทธ
โครงการแนะแนวการศึกษาเพื่อให้รู้ว่าระบบการศึกษาที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นอย่างไร จบไปแล้วนำไป ประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง โครงการสนทนาการศึกษาภาษาและวัฒนธรรมไทยอังกฤษเพื่อแลกเปลี่ยนภาษาและวัฒนธรรมกับชาวอังกฤษที่เป็นเจ้าของภาษาเพื่อให้นิสิตมีประสบการณ์พูด ภาษายิ่งขึ้น กิจกรรมภาคสังคมได้จัดตั้งสถานีวิทยุเพื่อเผยแผ่ธรรมะสู่ประชาชน ได้จัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติเพื่อให้เยาวชนได้ศึกษาธรรมะมีความกตัญญูและห่างไกลยาเสพติด กิจกรรม ภาคพระพุทธศาสนา จัดโครงการ จัดศูนย์การเรียนรู้และเทศมหาชาติเวสสันดรชาดก เพื่อให้เยาวชนมาศึกษาหลักคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าและเพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของชาติไว้ ภาพแห่งความภาคภูมิใจสำหรับนิสิตที่เรียนจบตามหลักสูตรที่ทางมหาวิทยาลัยกำหนดแล้ว ได้เข้ารับประสาทปริญญาตรี พุทธศาสตร์บัณฑิตมหาบัณฑิตยังความภาคภูมิใจให้แก่นิสิตทุกท่าน ที่ได้เข้ามาศึกษาพุทธศาสตร์บัณฑิต พุทธศาสตร์มหาบัณฑิตที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครราชสีมา
สนใจสมัครเข้ารับการศึกษาได้ที่ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาคารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ บ้านหัวถนนตำบลหัวทะเล อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ สอง หก สี่ ห้า หก ศูนย์ สำนักวิชาการ หรือสืบค้นได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี ยู เอ็น อาร์ เค ดอท คอม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป